สวยงาม มาแล้วค่ะ จะไปไหนกันเนี่ย ฮะ มาบินมา เออเขาก็มีความตัวเล็กอยู่ แต่ก็ เห็น เห็นนกตั้งแต่เมื่อวานในสองสามตัวนะคะ ไปดูบรรยากาศเย็นๆหนักแล้วเราไม่อยากสูบน้ำ ถ้าได้สูบนี่ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะข้างก่อนสูบตั้ง หมดตั้งตั้ง สามสี่พันนู่นนะคะไม่ได้ธรรมดานะ บ่อหลังบ้านทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ สวยงามจริงๆนะ สวยงาม พอน้ำเจิ่งนอง แสดงว่าไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่เมื่อวานเห็นตัวหนึ่งลอย ตายนะคะนอกน้ำแต่เรายังไม่ได้เก็บขึ้นหนักแล้วเราไม่อยากสูบน้ำ ถ้าได้สูบนี่ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะข้างก่อนสูบตั้ง หมดตั้งตั้ง สามสี่พันนู่นนะคะไม่ได้ธรรมดานะหนักแล้วเราไม่อยากสูบน้ำ ถ้าได้สูบนี่ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะข้างก่อนสูบตั้ง หมดตั้งตั้ง สามสี่พันนู่นนะคะไม่ได้ธรรมดานะตัวเล็กอยู่ แต่ก็ เห็น เห็นนกตั้งแต่เมื่อวานในสองสามตัวนะคะ ไปดูบรรยากาศเย็นๆหรือเยอะกว่านั้น เพราะเราไม่จดถ้าเราจดมันจะเยอะ <laughs> ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ เสียงนกเสียงกายามเช้าโอ้ เช้านี้น้องน้องหายใจฝืดมาก ขึ้น มาลอยคอ <laughs> น้องปลา แสดงว่าไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่เมื่อวานเห็นตัวหนึ่งลอย ตายนะคะนอกน้ำ แต่เรายังไม่ได้เก็บขึ้นตัวเล็กอยู่ แต่ก็ เห็น เห็นนกตั้งแต่เมื่อวานในสองสามตัวนะคะ ไปดูบรรยากาศเย็นๆบ่อหลังบ้านทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ ไหนปลาบ่อนี้เป็นไงน้ำเยอะจริง น้ำไหล ที่นะคะ อาจจะจาก บ่อหลังบ้านสุดๆสุกนะคะ ตัวเล็กๆ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน บรรยากาศดี ขอบคุณค่ะ สวยงามจริงๆนะ สวยงาม พอน้ำเจิ่งนอง อืม บ่อหลังบ้านทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ บ่อหลังบ้านทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ ตั้งแต่ตัวเมื่อวานเรายังไม่ได้เก็บขึ้นเราไปเก็บ เก็บกันดีกว่า เก็บด้วยกันดีกว่า นู่นนกตัวเล็กอยู่ แต่ก็ เห็น เห็นนกตั้งแต่เมื่อวานในสองสามตัวนะคะ ไปดูบรรยากาศเย็นๆสวยงาม มาแล้วค่ะจะไปไหนกันเนี่ย ฮะ มาบินมา เออเขาก็มีความ บ่อหลังบ้านทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ ก็ประมาณกี่เดือนไม่มั่นใจเพราะว่าเพาะมาแล้วคุณตาว้าวมีนกด้วย บรรยากาศ สวยงามวันนี้ค่ะ แสดงว่าไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่เมื่อวานเห็นตัวหนึ่งลอย ตายนะคะนอกน้ำ แต่เรายังไม่ได้เก็บขึ้น บรรยากาศดี ขอบคุณค่ะก็ประมาณกี่เดือน ไม่มั่นใจเพราะว่าเพาะมาแล้วคุณตาว้าวมีนกด้วย บรรยากาศ สวยงามวันนี้ค่ะป่านะพูดถึงนกป่า อ่าเนื่องจากเมื่อวานฝนตกหนักนะคะที่สกลนครบ้านเรา เห็นฟองอากาศไหมคะเนี่ย นู่นน้องก็ยัง เสียงนกเสียงกาเช่นเดิมยามเช้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันไปดูให้สุดบ่อตัวเล็กอยู่ แต่ก็ เห็น เห็นนกตั้งแต่เมื่อวานในสองสามตัวนะคะ ไปดูบรรยากาศเย็นๆสบายๆดูอะโวคาโด รอคนมาตัดหญ้าบรรยากาศดี ขอบคุณค่ะ สวยงาม มาแล้วค่ะจะไปไหนกันเนี่ย ฮะ มาบินมา เออเขาก็มีความสวยงามจริงๆนะ สวยงาม พอน้ำเจิ่งนอง บรรยากาศดี ขอบคุณค่ะ ไหนปลาบ่อนี้เป็นไงน้ำเยอะจริง น้ำไหล ที่นะคะ อาจจะจาก บ่อหลังบ้านสุดๆสุกนะคะ ตัวเล็กๆ สบายสบาย ดูอะโวคาโดรอคนมาตัดหญ้า เสียงนกเสียงกาเช่นเดิมยามเช้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันไปดูให้สุดบ่อปลานะพูดถึงนกปลา อ่าเนื่องจากเมื่อวานฝนตกหนักนะคะที่สกลนครบ้านเรา เห็นฟองอากาศไหมคะ นู่นน้องก็ยัง ไหนปลาบ่อนี้เป็นไงน้ำเยอะจริง น้ำไหล ที่นะคะ อาจจะจาก บ่อหลังบ้านสุดๆหรือเยอะกว่านั้นเพราะเราไม่จดถ้าเราจดมันจะเยอะ <laughs> ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ เสียงนกเสียงกายามเช้าอุ่น สุกนะคะ ตัวเล็กๆ บรรยากาศดี ขอบคุณค่ะ สบายสบาย ดูอะโวคาโดรอคนมาตัดหญ้าก็ประมาณกี่เดือน ไม่มั่นใจเพราะว่าเพาะมาแล้วคุณตาว้าวมีนกด้วย บรรยากาศ สวยงามวันนี้ค่ะ บรรยากาศดี ขอบคุณค่ะ ไหนปลาบ่อนี้เป็นไงน้ำเยอะจริง น้ำไหล ที่นะคะ อาจจะจาก บ่อหลังบ้านสุดๆ ไปกันเลยหนุนท้องฟ้า หยุดพักก่อนนะ <laughs> เพราะว่า ไปกันเลยหนุนท้องฟ้า หยุดพักก่อนนะ <laughs> เพราะว่า เช้านี้น้องน้องหายใจฝืดมาก ขึ้น มาลอยคอ <laughs> น้องปากแล้วเราไม่อยากสูบน้ำ ถ้าได้สูบนี่ก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะคะข้างก่อนสูบตั้ง หมดตังตั้ง สามสี่พันนู่นนะคะไม่ได้ธรรมดานะคะ เสียงนกเสียงกาเช่นเดิมยามเช้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันไปดูให้สุดบ่อสุกนะคะ ตัวเล็กๆ เสียงนกเสียงกาเช่นเดิมยามเช้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันไปดูให้สุดบ่อหรือเยอะกว่านั้น เพราะเราไม่จดถ้าเราจดมันจะเยอะ <laughs> ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ เสียงนกเสียงกายามเช้าอุ่น สุกนะคะ ตัวเล็กๆ สบายสบาย ดูอะโวคาโดรอคนมาตัดหญ้า ตั้งแต่ตัวเมื่อวานเรายังไม่ได้เก็บขึ้นเราไปเก็บ เก็บกันดีกว่า เก็บด้วยกันดีกว่า นู่นนก เสียงนกเสียงกาเช่นเดิมยามเช้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันไปดูให้สุดบ่อ บ่อหลังบ้านทั้งหมดเลยค่ะแถวนี้ สุกนะคะ ตัวเล็กๆ ปลานะพูดถึงน้องปลา อ่าเนื่องจากเมื่อวานฝนตกหนักนะคะที่สกลนครบ้านเรา เห็นฟองอากาศไหมคะ นู่นน้องก็ยัง แสดงว่าไม่เป็นไรแล้วค่ะ แต่เมื่อวานเห็นตัวหนึ่งลอย ตายนะคะนอกน้ำ แต่เรายังไม่ได้เก็บขึ้น เสียงนกเสียงกาเช่นเดิมยามเช้านะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มาค่ะ เดินไปด้วยกันไปดูให้สุดบ่อ เช้านี้น้องน้องหายใจฝืดมาก ขึ้น มาลอยคอ <laughs> น้องไปนะคะ คุณขาอะโวคาโด กลางปีที่แล้วนะคะ